สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผมนะคะ รายการที่พาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ อี พี นี้ อี พี ที่ยี่สิบ ยี่สิบ กว่านะคะ เพราะเตจำไม่ได้ว่า ยี่สิบ เท่าไหร่เนาะ วันนี้เตอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ เปลี่ยน location ให้ทุกคนนิดนึง พอดีมาพักผ่อนนะคะ อี พี นี้เตจะพาทุกคนไปยังอยู่กับการทำสีผมแบบหม่น สีหม่นแบบไม่ฟอกอยู่นะคะ วันนี้เตจะมาอธิบายให้ฟังว่า คือเตได้รับ feedback มาจากทางบ้านนะคะว่า ทำไมหนูเอาสูตรไปผสมแล้วมันไม่ได้เป๊ะเหมือนที่พี่บอก ทำไม พี่ทำแล้วมันเหมือนที่พี่เตบอกเลยทุกอย่างมันดีหมดเลย คือแต่ละคนเนี่ยบางคนได้ผลลัพธ์ บางคนไม่ได้ผลลัพธ์ บางคนก็ได้ครึ่งๆกลางๆนะคะ เตจะบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะคะว่า เส้นผมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันมีผมเส้นเล็กเส้นใหญ่ที่ติดสีได้ไม่เหมือนกัน อันนี้หนึ่งก่อนนะคะ อย่างที่สองก็คือสีในแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกัน การที่เตบอกว่าให้เอาสีนี้ผสมสีนี้ มันก็เป็นสูตรของเตก็จริง แต่ว่าการที่เราเลือกแบรนด์สีผมแต่ละแบรนด์เนี่ยมา mix กันอะบางทีเราไม่ได้ บางทีสีมันคนละแบรนด์มันก็จะความชัดความเงามันก็จะต่างกัน มันก็จะได้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคาดหวังว่าทำเหมือนเตทุกอย่างแล้วมันจะออกมาสวยเหมือนกันทุกอย่างนะคะ บางทีของเตทำเนี่ยก็ไม่ได้ได้เป๊ะเหมือนที่เตต้องการเหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้ไปดูเคสตัวอย่างนี้กันเลยนะคะ ผมลูกค้าจะมาเป็นเหมือนเอ่อสองสีนะคะ มีมีสีตรงปลายมาอยู่แล้ว ทีนี้วิธีการทำเนี่ยเตจะลงตรงปล้องก่อน ตรงปล้องก็คือตรงที่เป็นผมดำนะคะ แต่จะเว้นตรงโคนไว้ก่อน แล้วก็เว้นตรงปลายไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราลงพร้อมกันทั้งหัวเนี่ย สีตรงปลายจะสว่างกว่าตรงโคน และถ้าเราลงโคนไปด้วยเนี่ย บางทีเนี่ยโคนมันก็จะเวอร์ได้นะคะ ก็เลยต้องลงเป็นสาม step นะคะ step ที่หนึ่งก็คือลงตรงปล้องตรงกลางก่อนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ไปปลายที่พอลงตรงปล้องให้ได้ที่แล้วก็เตทิ้งประมาณ ปล้องบางทีก็ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แอมโมเนียสูง เอ่อ ไฮโดรเจนสูงแค่ไหน หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ลูกค้าเลือกระดับสีประมาณไหน เตจะ ปรับความยืดหยุ่นตาม ตามสีที่ลูกค้าเลือกนะคะ ถ้าบางเคสที่แบบสีลูกค้าขึ้นไว แล้วก็ใช้แอมโมเนียสูง อาจจะมีแค่ ห้า นาที แล้วก็ลงปลายได้เลย มันจะมี ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที อันนี้ให้ทุกคน adapt เอานะ เสร็จแล้วก็มารูดตรงปลายนะคะ ใช้สีถ้วยเดิม เอาสีมารูดตรงปลายเสร็จปุ๊บ ก็ทิ้งระยะไปอีกระยะหนึ่ง สิบ นาทีก็ได้ สิบห้า นาทีก็ได้นะคะ จากนั้นก็ค่อยมาลงโคน ลงโคนทิ้งต่ออีก ห้าถึงสิบ นาทีพอค่ะ พอให้มันขึ้นนิดเดียวแล้วก็ล้างได้เลย สูตรนี้เป็นสูตรที่เตทำตลอดนะคะ เตจะบอกอย่างนี้ว่า การทิ้งเวลาเนี่ย การทำงานของแอมโมเนียกับไฮโดรเจนเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้นะคะ สิบ นาทีแรกเนี่ย แอมโมเนียในสีจะทำงานนะคะ สิบ นาทีที่สองเนี่ยไฮโดรเจนจะอุ้ย แต่จำไม่จำไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่าแอมโมเนียกับไฮโดรเจนเนี่ยอันไหนทำงานก่อนกัน แต่จำได้ว่า สิบ นาทีแรกเนี่ยมันจะดึงผมให้เราสว่างขึ้นก่อน สิบ นาทีที่สองเนี่ยมันจะมันจะทำให้สีผมเราอะ มีประกายขึ้นมา แล้ว สิบ นาทีสุดท้ายคือ สามสิบ นาทีสุดนาทีที่ สามสิบ สุดท้ายค่ะ เม็ดสีจะเข้าไปอยู่ในผม นี่คือการทำงานของสี สิบ นาทีแรกจะดึงผมให้สว่างก่อน สิบ นาทีที่สองเนี่ย ผมจะเริ่มเปล่งประกายสีก็คือเหมือนผมมันจะเริ่มดูดซึมสีแล้ว แต่ สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ย สีจะเริ่มติดแม่สีแล้ว เราใส่แม่สีแล้วมันจะเริ่มติดสีแล้ว สังเกตว่าเรายิ่งทิ้งนานสีมันยิ่งจะเข้ม แล้วก็แม่แล้วก็เฉดสีจะชัดขึ้นนะคะ นี่คือวิธีการทำงานของสี ส่วนการทับลงหรือว่าอะไรให้ทุกคนไป adapt เอาเองเลยนะคะทำไมลูกค้าถึงแบบบางทีทำเองที่บ้านมันถึงด่าง เพราะว่าบางทีเราไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เราก็ลงทีเดียวทั้งหัวเลย บางทีโคนก็เวอร์ ตรงกลางก็ยังไม่ขึ้น ตรงปลายก็ยังมาสว่างอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเกิดปัญหานี้ได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็สั้นๆ น่าจะว่าน่าจะได้ใจความหรือว่าได้ได้ความรู้อะไรบางบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ จากการทำสี สีที่เสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยนะคะ สีจะแบบออกแนวแบบ น้ำตาลหม่นหม่น หม่นน้อยๆ ไม่ได้หม่นเยอะนะคะ อย่าคาดหวังว่าการที่เราไม่ได้ฟอกผมนั้นเราจะได้ผมสีเทานะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ อย่ามาบีบคอให้เตทำนะทำไม่ได้นะคะ มันได้แค่ประกายหม่นนะคะ เป็นน้ำตาลประกายหม่น น้ำตาลมะฮอกกานีประกายหม่น น้ำตาลแดงประกายหม่น น้ำเออ คาราเมลประกายหม่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ไปดู เยอะๆ แล้วก็ทดลองเยอะๆ ทุกอย่างเตคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการทดลองของตัวเราเองถ้าเราจะเข้าใจมันเองค่ะ อย่าคาดหวังกับเตมาก เพราะว่าเตเองก็มีความรู้เท่าที่เตจะบอกเนี่ยเตก็มีแค่นี้ บางที คอมเมนต์บอกเตว่ามันมันไม่ได้อย่างที่แบบ เตบอกเตก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเตไม่ได้อยู่หน้างานด้วยนะคะ บางคนทักมาถามเตหลังไมค์บางทีเตก็บอกวิธีผสมสีไปหมดแล้ว แต่บางทีมันก็ไม่ได้ตรงปก เพราะว่า เตไม่ได้อยู่หน้างานด้วยนะคะ และก็สีที่ลูกค้าใช้เตก็ไม่เคยใช้แบรนด์ของสีแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนที่เตเคยบอกไว้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่องคุณสิทธิพงศ์ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณค่ะ